สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ห้า กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดพ่อศักดิ์เนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อศักดิ์ให้ศูนย์ห้าเข้าตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อศักดิ์ตัดออกเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันไหมเนาะค่ะว่าพ่อศักดิ์จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ได้สี่ตัวมันได้หมด
อ่า
แต่ว่าลงไปยางละยี่สิบตัว
นี่ ครับผม
โอ้ยยี่สิบบาท ถือยี่สิบบาทมันได้แปดร้อยบาทนี่
อืม <laughs> สิบบาท
อ่าเขาจ่าย
อ่า
สวัสดีค่ะพ่อศักดิ์
แปดร้อย อ้าวหวัดดีหวัดดี
ค่ะ
เอานี่ครับท่านผู้ชมเนาะพ่อเนาะ งวดที่ผ่านมานี่แม่พ่อ เห็นบ่ศูนย์หานี่ โอ
<laughs>
ตัดอ้อก
เออนั่นมันก็ซ้ำเก่านั่นละสี่ตัวนั่น
เห็นบ่ หลักสิบพี่น้องหลักสิบ
อ่า
หลักหน่วยสิบกับศูนย์หลักหน่วยกับหาให้มาแค่นี้ดิพี่น้องสามคู
โอ้ ผิดผิดผิดแต่บ่ได้เขียนตัว เลขหลักสิบเนาะใส่ละนี่นี่
ครับ อืม
ศูนย์ห้าเก้า ตัดหานี่ยังศูนย์กับเก้า
อืม ครับ
โอ้ยังศูนย์กับหา
อืม นี่พี่น้อง
พหัสมันว่าสิเสื่อนหากับวิ่งวิ่งหากับเก้าโอ้ยเก้าพอตัดแล้วยังหา
อืม อืม
ยังหาตัวเดียวคันสิซื้อว่าซั่นดอก
อืมอืม เห็นบ่ศูนย์หาตรงๆ ผมว่าชุดนี้ละ เอา เอาพ่องวดนี้บาทเนี่ย
พี่โตโตมาหนักเนาะหาเกียร
อืม
หาเกียร ร้อยยี่สิบบาท
มีแค่นี้นี่พ่อมีแค่สามคูหนึ่งเด้ที่ให้ที่แรกอ่ะ
เออเออ สี่คู
การนี้มันกลับตัวในตัวเด้
คุณน่ะตัวเนี่ย เออมันกลับนั่นนั่นนี่นี่ก็กลับนี่ก็กลับนี่
ศูนย์หาศูนย์กับสมาตัวเดียว อืม
ฮะก็กลับคือเก่าบ่ได้
พอว่ากลับแค่คู่เดียว
พี่ เออกลับคู่เดี๋ยว
อืม
ก็สิกลับนี่มันนั่น
อืม
สิบหน่วยมันก็มี
อืม
นี่เด้นี่เด้สิบ
ครับ
นี่เด้พอมันสิกลับบ่มันกลับเลขกันนั่นเด้
อืม
ศูนย์ห้า
อ่า
ห้าศูนย์นี่เด้
ครับแม่นนี่ที่พ่อกลับเพราะว่า
เออนั่นเด้ เออ
หลัก หลักสิบ
เออนี่เด้
หลักสิบหาก็มี
เออนี่
ครับ
นี่นี่หลักสิบนี่หลักหน่วยนั่น
หลักหน่วย
ห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่นเด้นี่เด้
หลัก ศูนย์กับหามีทั้งสิบมีทั้งหน่วย
เออก็สิกลับบาทที่ซุ่มนั่นมันบ่มีเด้บาทนี่
ครับ
ห้าเจ็ด
อืม
เจ็ดห้ามันบ่มีบาทนี่
อืม
นั่นแหละก็กลับซ้ำนั่นสี่ตัว
เอางวดนี้พ่อบาทเนี่ย นี่เอาจังสีแล้วพ่อจังบ่หลายนี่
โอ้ยโอ้ยอยากได้หน่อยอยากได้ซ้ำนั่นอยากได้ซ้ำ
เนี่ย
เอาซ้ำเก่า
นั่นบ่
อ่า
ทำเอา
ทำ
เอา
อยากได้หน่อย
<laughs> อยากได้น้อยทำเอานะพ่อเอาท่านผู้ชม
เออ มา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  ทำเอง
อืม
สิบหกได้บาทนี่เนาะ
แม่นพ่อ
สิบหก เป็นละสิบหน่วย หลักสิบ
นี่บ่พ่อ สิบหน่วยนี่บ่
หลัก หน่วยโอ้ยพี่พี่พี่
นี่เด้สิบหน่วย
หลักสิบสองสูตร
นี่นี่นี่ว่า
หนึ่ง หนึ่งสองห้า
งวดหน้าเอาแม่จิกไงเขียนไว้เลยพ่ออันมันสอมันอยากหน่อยอยู่
ครับ อืม
หกเจ็ด
หนึ่งสองห้าหกเจ็ด
<laughs> มันบ่เหลียวบ่เห็น
อันนี้สิบ
อืม สิบ
สิบบน
อืม
สองหกเจ็ด เจ็ดตัดอันนี้ก็สิบ
เจ็ดตัด
สิบบน
สิบปนด้วยกันสองสูตร
เจ็ดตัด
เอาชนกันที่หกกับสองถูกพอ
ที่หกกับสอง
อืม
ส่วนกันหกกับสองก็เลยหกกับสองมาเฮ็ด
แมน
บาทนี้ ตัวตัวนี้คู่มันงวดที่แล้วนั่น
ครับ
ได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งห้าหกเก้า ตัด หกกับเก้านี้ยังแต่ตัวเด่นกับยังกัน บาทนี้ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นเลขติด
ครับ
หลักสิบ มีแต่ศูนย์ไม่ศูนย์ตัวเดียวหลักสิบ งวดที่แล้ว มันมันมันเด่นบาทนี้ตัวนี้ก็เป็นหน่วยเนาะหาเนาะ
ครับ ครับ
หามันเป็นหน่วย
อืม
งวดนี้ได้ยังสี่ล่ะนี่
อืม
ลุยเลย
อ่าลุยเลยพ่อ
อิหยังล่ะโอเด่นโอ้
เด่นบน
ของกันปะเนี่ย
อืม
เด่นไปเลย
เด่นไปเลย เลขบนนอนมาได้พองวดเนี่ย
หืม
เลขบนนอนมาได้บ่ได้นอนงวดเนี่ย
หมอนบ่มีเลยเลขบ่ได้นอน หาหมอนบ่พอ
สองสามสองสี่ สองหก สองแปด ฟันไปรถพองวดนี้สองแปด
อ๋อมาถือใจเด้
หก
นี่เด้นี่เด้
นี่มาอีกพอ
แน่นแน่นแล้วนะ
อืม
แน่นแล้วนะ
หกสอง หกสาม หกสี่ หกแปด สองหกสองแปด
ตัวแน่นตัวแน่น
ครับผม
แต่ที่แน่ๆก็คือ ตัวนี้แล้วว่าขีดมันขีด ขีดสองขีดสามไว้นั่นเลยลบ
อืม
<coughs> ลบไว้ยั่งอันเดียวขีด
ครับ
สามขีดสี่ไว้
อืม
สองหก แม่นบ่ล่ะมานำกันบ่มาหันมาที่งวดนี้มันสิมาบ่นี่ถ้าว่าเน้นตัวนี้เด้
สองหกดีมาพอ
เน้นนั่นหกได้เลขงวด
เน้นที่หก
เออ
อืม
<coughs> เลยเลยถิ่มบ่ได้เลย
วิ่งว่าเขียนวิ่งไปนะวิ่งตัวไหน
บ่บ่
บอกว่าเขียนบ่
บนก็นี่ละมันได้สองกับอันนี้ละ
อ่าได้สองกับหก
เออ บาดนี้ล่างล่างล่างบาดนี้เอาล่าง
ครับ ล่าง ครับ
ล่าง หลักสิบงวดที่แล้วหนึ่ง หนึ่งสี่หก แปดเก้า
ครับ
สิบล่าง สิบล่างหลักหน่วย ศูนย์สอง ศูนย์สองสี่หกเจ็ด เจ็ด
หน่วยล่าง
ออกหยังออกหยังออกหยัง
ออกหนึ่งหก
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
อืม อืม
อืม
อ่ะสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
วันนี้ย้อนหลัง
ย้อนหลังย้อนหลังเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้ก็เดี๋ยวเจอ
ให้อยู่นี่พี่น้อง <coughs> งวดที่แล้วนี่
มีมีบ่
มีหนึ่งหกนี่มันตัดออกเห็นว่าน่ะ
มันก็เอื้อนแต่ตัวเก่านั่นเดี๋ยวตัวฮะ
สิบหนึ่งเอาแต่หนึ่งศูนย์ นี่พี่น้องตัดหกออก
เออนั่นนั่นมันมีมันตัดเนาะ
มีตัดออก
เออ
สิบกับหน่วยล่างนี่
แม่นแม่นนั่นตัวเดียวกันนั่นแหละ
ครับ แต่ว่าพ่อบริจับด้วยพี่น้องได้เห็นบ่
เออบอบอบอ
อืม
จับบอถือกเดี๋ยวงวดนี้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 
<coughs> เอา เอางวดนี้
ศูนย์สอง ศูนย์สองสี่ห้า เจ็ด สิบ สิบล่าง
ครับ
หนึ่ง สองห้า เจ็ด เก้า หน่วย
ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ดสิบหน่วยอ่าสิบล่างหนึ่งสองห้าเจ็ดเก้าหน่วยล่าง
หน่วยล่าง
เอาล่างคือวิ่งเจ็ดบนบ่มีวิ่งให้
วิ่งเกียรวิ่งเกียรบนบ่วิ่ง
บนมีบนคือสองกับหก
บนกับซ้ำวิ่งละสองกับหก
อืมเอาท่านผู้ชม
เอาเด่นไปเลยเด่นไปเลยงวดนี้เด่น
อยากได้น้อยตัวมาทำเองพ่อศักดิ์บอก งวดที่แล้วเนี่ยพี่น้องบ่หลายชุด ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าโอ้คือยากเป็นหางว่าวเถอะพ่อ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าอืมจังบ่ท่านผู้ชมบัดเนี่ย นี่
นี่คักบนหลอก
ถ้าไม่ยาวไม่ใช่พ่อศักดิ์นะครับ <laughs> แผ่นหนึ่งว่าพ่อปู
เลขเลขแห่งเข่าสูตรแห่งยาวเดิเดี๋ยวนี้
อ่า
อายะ
ไอ้เนี้ย
เออเอาเน้นคือเล่นหลายแถวบัดเนี่ย
อืม
โอ้หลายอยู่หลายอยู่รอบนี่
ตัว คือติดเจ็ดนี่เน้นเน้นติดเจ็ด
สองสี่หกเน้นเจ็ดคู่
เออนี่ติดเจ็ด หนึ่งสองสามเจ็ดคู่
เอาตัวใดเน้นก็โมขีดทั้งไตเพิ่นแน่พ่อ
เจ็ดคู่
บ่บ่เน้นเว้ย
บ่เน้นบ่มีตัวเน้น
อืม
เออเพราะว่า
เด่นซ้ำกัน
ใส่แล้วใส่แล้วทุ่มทุ่มแล้วทุ่มนี่
ลักเจ็ดเนี่ย อืม
ทุ่มหนักแล้วรอบนี่
อืม
ตัวละยี่สิบบาททุ่มแกงแก่เลย
อ่า เอาพ่อศักดิ์ท่านผู้ชม
ลายเส้น
ปุ่มแจงแก่เลยตัวละยี่สิบบาท
ยังไงพ่อ พ่อ อายะบ่งวันเนี่ย
อายะอายะ
<laughs>
ฝันดีแล้วฝันว่าเครื่องบินล่ม
อ่าเครื่องบินตก
ตกเครื่องบินแล้ว
ฝันว่าเครื่องบินตก
<coughs> ฝันว่าเครื่องบินตกแล้ว
พอพอสักว่าฝันว่าเครื่องบินตกพี่น้อง
บ่ตายจักคน
โอ้คนบ่เป็นหยัง
คนบ่เป็นหยัง
คนไม่เป็นอะไรพี่น้องในความฝัน
คนไม่เป็นอะไร
ตัวเครื่องบินคว่ำ
ครับผม อืม
ตกล่มลงตกลงมาแล้วจังมาขวม
เอา
ค่ะ
<laughs>
<laughs> เครื่องบิน
งวดที่แล้วสิพ่อ
โอ้
เอฟ ซี ว่าความฝันของพ่อศักดิ์นะฝันว่าคนหัวขาด เอฟ ซี ก็ว่าศูนย์หาในแม่นแล้ว
โอ้ยติ
ครับผู้ใดก็ว่าศูนย์หา
อืมเนาะ
บาดมาพ่อคงสุดท้ายพ่อศักดิ์เปลี่ยนเป็นหก หัวหายหัวหาแล้วหัวหายไปปัวศูนย์หา
ถือค่ากว่าหยังเนาะ
อืม
หัวหายโอ้ยกระสุนแต่ว่ากัในในอันเลขเฮ็ดนั่นก็ซื้อคือเก่า
โอ้ย อืม จะเปลี่ยนอีกบ่นี่โค้งสุดท้าย
บ่
แคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางตัวเลขของพ่อศักดิ์เนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ บนเนาะค่ะ บนพ่อศักดิ์ไหมาก็จะมี สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง แปด หก สอง หก สาม หก สี่ หก แปดเนาะค่ะ เน้นสองคู่เนาะค่ะ เน้น สอง หก กับ สอง แปดเนาะค่ะ แต่ว่าเน้นหนักคือ สอง หก ค่ะ สำหรับแนวทางเลขล่างเนาะค่ะพ่อศักดิ์ไหมาวิ่งวิ่งเจ็ดเนาะค่ะ ก็จะมี ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า พ่อศักดิ์เน้นที่หลักเจ็ดเนาะค่ะ เน้นที่หลักเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ